สวัสดีครับผม วันนี้มาเที่ยวสระมรกตกระบี่นะครับผม นี่บรรยากาศที่ปากทางเข้านะครับผม คลิปนี้นะครับ สนุกแน่นอนครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ช่องเสือสมิงพรายนะครับผม นี่ พามาชมน้ำสวยๆใสๆกันครับ ข้างในนะครับ นี่ก็เพิ่งมาถึงนะ ไม่ได้เข้าที่นะครับ ทุกคน มากันวันนี้มากับพาลูกมาสามคนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันด้านในเลยครับผม อันนี้บรรยากาศด้านในครับ เราเข้ามาแล้วนะครับทุกคน นี่ผู้ใหญ่ก็ 30 บาทนะครับ เด็ก 20 บาทนะครับ นี่ เข้ามาแล้วนะครับ น้ำใสมากนะครับทุกคน ตรงนี้น้ำใสมากๆเลยนะ สวยมากสวยมากนะครับ เดี๋ยวด้านในจะสวยกว่านี้นะทุกคนนะ เดินไปประมาณ 800 เมตรนะครับ นี่ครั้งก่อนผมมาไม่มีศาลนี้นะ นี่ก็เพิ่งตั้งศาลเลยนะครับ <coughs> โอเค นี่เราก็เข้ามาครึ่งทางแล้วนะครับผม นี่ ประมาณโลไหมวะ ถ้าว่านะครับ เข้าไปประมาณ 1 กิโลทุกคน นี่ EP นี้นะครับผม รับรองว่าสนุกแน่นอน ก็ไม่เอาหนมนะครับ หนม ทุกหนมเลยก็ไม่เอาเข้านะ แต่ถ้าเป็นน้ำเปล่าเข้าได้นะครับ ไอติมก็ซื้อข้างหน้านู้น ก็ไอติมก็เอาเข้าได้นะครับ ไอติมเอาเข้าได้เลยครับ แต่พวกหนมอะไรก็ไม่เอาเข้านะครับ ผมมาก็ โอ้ หลายปีนัดแหละครับ มาช่วงสงกรานต์นั้นด้วย นี่ก็หลายปีแล้วนะครับทุกคน นี่ บรรยากาศนี่ ป่าธรรมชาติครับ นี่ ยังอีก 400 เมตรนะครับ ทั้งหมดมัน 1,000 เมตรนะครับ 400 เมตรแล้ว ไปต่อ ไปต่อนะครับ <coughs> มีคนก็ทยอยกลับกันมากแล้วนะครับ เราเพิ่งมา นี่ ก็ทำเต็นท์มาเดิมแล้วนะครับ นี่ เดินเข้าไป 1 กิโลนะครับ
มันมีกล้องที่แบบว่าไม่ว่าจะเห็น
พักก่อนครับทุกคนครับ พักก่อนครับ พักก่อนครับ เหนื่อยมากครับทุกคน
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน อะไรวะ
ไปกันต่อครับ
สกายบลู สกายบลู
ไปกันต่อครับ 200 เมตรแล้ว ครับผม โอเค นี่ถึงแล้วนะครับทุกคน นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ นี่ทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะ นี่ สระมรกต ลูกๆ มันไปเข้าห้องน้ำกันก่อนนะครับ นี่ทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะ นี่ห้องน้ำสะอาดสวยมากครับ ดูห้องน้ำดู นี่ครับ เขาจะขายของนะครับ ไอศกรีม น้ำอัดลมต่างๆ ของกินเยอะเลย บ่าวนี่บ่าว โระ โระ กระรอก กระรอก นี่ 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 มีกระรอกด้วย กระรอกด้วย คุณมากเลยคุณ นี่ ถึงแล้วครับผม นี่ทางเข้านะครับ นี่ถึงแล้ว ถึงแล้ว นะครับ มีทั้งอินเดีย ทั้งฝรั่งนะ มาเต็มหมดนะครับ นี่ทุกคน ถึงแล้วครับ สวยมากนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟนะครับ นี่อินเดียได้มาเต็มหมดเลยครับ นี่เป็นกาแฟครับ สวยมาก สวยมาก
ขายโกโก้
นี่ <laughs> ไปกันต่อครับ โอ้ย ไปเลย นกคันนี้ครับทุกคน อู้ น้ำสวยมากนะครับทุกคน สวยไหมยัง น้ำสวยมาก น้ำสวยมาก นี่ คนเยอะมากเลยครับ คนมากจริงๆ นะครับ อู้ เห็นแต่ฝรั่งนะครับ ฝรั่งทั้งเพ ฝรั่งทั้งเพ ฝรั่งทั้งนั้นเลยทุกคน เยอะมาก เยอะมาก โอ้โห นี่ทุกคน เห็นแต่ฝรั่งทั้งเพนะ คนไทยไม่ค่อยยังนะ ฝรั่งมาก อันนี้เราจะขึ้นมาแต่อ่างน้ำพุนะครับ ด้านบนนะครับที่ศาลพ่อปู่นะครับทุกคน สวยมากสวยมาก น้ำสวยมาก น้ำใสมากเลยนะอาพาร์ตตรงนี้บ้าง
ไอ้กุ้งกันเหรอ
นี่ ห้ามลงเล่นน้ำ แวะแต่ศาลฤาษีก่อนนะครับ นี่ ศาลพ่อปู่ฤาษีนะครับ นี่ มาแวะ ไหว้พ่อปู่ก่อน ครับ เข้มขลังมากเลยทุกคนนะ ขออนุญาตถ่ายพ่อปู่ พ่อปู่ ใครมาสระมรกตต้องขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ มาไหว้องค์พ่อปู่ฤาษี ไม่มากทุกคน ด้านบนนี้ไม่เคยมานะ มันก็ว่ามีอ่างน้ำพุประบนนี้นะครับ ไม่เคยเดินขึ้นมาเลยครับ แต่สมัยผมมานู้นมันไม่มีนะ แสดงว่าเขายังไม่ค้นพบที ก็หลายปีแล้วนะมา เนี่ยอีก 200 เมตรนะครับ เคยมาตั้งไอ้เตรียมสั้น ซาบระหลางนู้นนะ อันนี้ อ่างน้ำพุประบนนี้ไม่เคยขึ้นมาทีนะทุกคน ไปกันต่อครับ อู้ โอ้ย หยับออบ ปลาหลังนู่นคนมานะ แต่ผมถ่ายให้แลแต่เดียวนะ 100 เมตรแล้ว 100 เมตร 100 เมตรแล้ว จะถึงแล้ว ไอ้พิงแกบัวไม่ตามมานะ อีกการขึ้นมาตา มืดหน่อยนะครับทุกคน มืดหน่อย มืดหน่อย นี่ เราบอกมาควารังลบมาเลยอะ โอเคครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อุ้ย มันรูปคนเลยอะ ยืนอยู่นะ ต้นไม้เหมือนคนยืนเลย
เออ เหมือนคนยืนเลย
โอ้ ไปถึงไหนเว้ย ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว อ่างน้ำผุด ห้ามลงเล่นน้ำ เบาก็ไม่เล่นครับบนนี้ อ่างน้ำผุด เห็นไหม พระบนนี้ก็ไม่เล่น ทุกคน ฝรั่งกลับมาแล้ว นี่เอาเป็นอ่างแบบนี้ นี่ไง อ่างน้ำผุดถึงแล้ว ถึงแล้วครับทุกคน อุ้ย สวยมากครับ สวยมาก สวยมาก สวยมากครับ สวยมากครับ นี่ น้ำสีฟ้าเลยครับทุกคน ตรงนี้มาเดี๋ยวก็ว่าตบมือถึงมันผุดขึ้น ผุดขึ้นมา อ่างน้ำผุดนี่ไหมวะ ว่าคนละเตนวะ เห็นดิ <laughs> อ่างน้ำผุดครับทุกคน มันลงเล่นไม่ได้นะ ก็ไม่ให้ลงเล่นนะตรงนี้ สวยครับ สวย โอ้โห ทุกคน ใหญ่มากๆ ครับ ต้นสมพงนะครับ เขาทำป้ายติด <laughs> แลนะครับ แลตัวคน <laughs> แลตัวไอ้บ่าว คนละ <laughs> ใหญ่มากครับ เท่ารุ่มเลย อุ้ย เหมือนมดเลยบ่าว ใหญ่มากครับทุกคนนี่ ใครอยากเห็นนะ ต้องขึ้นมาด้านบนนะ ก็ไม่เขียนนะว่ากี่ปี อุ้ย ใหญ่มากๆ ใหญ่จริง ใหญ่จริง อุ้ย เท่าถ้ำเลย นี่ครับทุกคน ใหญ่จริง ใหญ่จริง
รู้เลย
สุดๆ สุดๆ เลย ตอนนี้เรามาแวะ อ่างน้ำร้อนนะครับ กลับจากสระมรกตแล้วนะ มาน้ำตก น้ำตกร้อน เข้ามาด้านในเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับทางเข้า จะเข้าได้สองทางนะครับ เดินไปทางตรงโน้น คราวนี้เรามาทางลัด มันจะร่มนะ นี่ครับ น้ำตกร้อน แล้วน้ำจะร้อนจริงไหมนะ น้ำใสมากครับ น้ำใส น้ำใส นี่